ขอ อี พี สอง จัดให้ค่ะ สามคำประโยคใดที่มี สาม คำเอาไปพูดได้เลย หนึ่ง Now or never ถ้าไม่ทำตอนนี้ไม่ทำสิ่งนั้นตอนนี้จะไม่มีโอกาสอีกเลย For example มีคนหนึ่งที่เราชอบจะย้ายไปทำงานที่บริษัทอื่น เรายังไม่เคยได้บอกเขาเลยว่าเราชอบเขาอะนะ So your friend is saying to you, "It's now or never. Go talk to him." <laughs> มูก็จะเป็นโหดเนาะเออ ก็คือว่าถ้าเธอไม่ไปบอกเขาตอนนี้ เธอจะไม่มีโอกาสแล้วนะ เขาจะย้ายบริษัทเรานะอ่ะไปต่อ ประโยคต่อไปคือ keep it up. Keep it up ก็คือกำลังบอกเพื่อนหรือว่าชมเชยเพื่อนว่าสิ่งนั้นที่เธอทำมันดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ทำดีอย่างนี้ต่อๆไปอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็บอกได้เหมือนกันนะคะ Keep it up. ทำดีมาก And next, don't give up. อย่ายอมแพ้อ่าก็คือ learning English is difficult. Many people think think that, but don't give up. อย่ายอมแพ้แม้ว่าหลายคนจะบอกว่าเรียนภาษาอังกฤษมันยากนะคะ And next, make it happen. ทำให้มันเกิดขึ้นทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาสิอ่านะคะอาจจะเคยได้ยินจากแบบมีแบรนด์บางแบรนด์ใช่ไหมที่พูดถึงสโลแกนนี้บอกว่า make it happen นะคะก็คือทำให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงให้ได้ โอเค Next, don't look back. คือถ้าแปลตรงตัวก็คืออย่ามองกลับไปด้านหลัง หมายความว่าอะไร อย่าลังเล เดินหน้าต่อไป มุ่งหน้าต่อไป don't look back เช่นสมมุติว่าอ่ะเราย้ายมาทำงานสาขาใหม่ in a different kind of field you are working now ก็คือไม่เคยทำงานนี้มาก่อน แล้วก็รู้สึกแบบ เอาไงดี กลับไปทำงานเดิมไหม Should I go back to work um, with the same thing I used to นะคะเพื่อนก็บอกว่า don't look back. You need to go on. ไปต่อนะคะดังนั้น don't look back ต่อไป dreams come true นะอันนี้ก็คือตามตัวคือฝันที่เป็นจริงนะคะ dreams come true เช่น บางคนใฝ่ฝันอยากจะไปแบบว่า K-pop concert แล้วก็ไม่เคยซื้อตั๋วได้เลยนะคะแล้วก็ finally you got the tickets. Your dreams come true นั่นเองค่ะ And then I'm just kidding เออ I'm just joking อันนี้ก็ สามคำเพราะว่ากี๋ย่อเนาะย่อมาเป็น I'm นะคะดังนั้นก็เป็น หนึ่ง สอง สาม I'm just kidding ก็คืออ้อยล้อเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะคะและสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้คือ I got it เข้าใจแล้ว ใครต้องการ อี พี สามไหมมีอีกนะ พิมพ์เลขสาม